ไส้กรอกวุ้นเส้นครับทุกคนกี้หลงไปอยู่ในกลุ่มรีวิวแม็คโครแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้อร่อย ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเป็นแบบไหน แต่ว่า หอมมากทุกคน ร้อนๆเลยครับ เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะ โอ้ยร้อน ไม่แย่เลย ในราคา 10 ชิ้น 135 ทุกคน หนังกรอบดีมากเลยอ่ะ เอาไว้กินเล่นๆเพลินๆ ไม่มีถุงนะทุกคน เดี๋ยวกี้จะแปะถุงให้ในคอมเมนต์ เพราะว่า กี้แบ่งให้พี่แม่บ้าน ที่คอนโดไปกิน 3 ชิ้น กี้อบเอง 7 ชิ้น อันนี้ผ่าน ก็จะมีบางอันที่เขาป้ายยากัน แล้วกี้ก็ซื้อมากิน แล้วกี้ก็แบบ ไม่ได้ ภาวนาอยู่ว่าขอให้อันนี้ผ่านแล้วกัน ไม่งั้นก็ไม่ได้ลงคลิป เขาจะยังไม่เปรี้ยวนะทุกคน มันจะเป็นแบบรสชาติแบบ มีความหอมของเครื่องสมุนไพรตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีตะไคร้เศษตะไคร้มา แล้วก็ วัตถุดิบที่ไม่แพงเขาอาจจะเป็นวุ้นเส้นเป็นซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีเนื้อหมูอยู่ เหมือนเป็นหมูผสมไก่ กินกับขิงเลิศ อันนี้พริกเม็กซิกัน 5-6 ลูกนี่ 63 บาท จากแมคโครเหมือนกัน อร่อยนะ เหมือนพริกหวาน แต่เผ็ด มันจะมีพวกตะไคร้ เบาๆ กลิ่นแบบหอมเบาๆแต่ไม่เปรี้ยวนะใครที่ชอบเปรี้ยวอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบแต่พวกนี้มันสามารถได้นะทุกคนเนาะสามารถถ้าเราชอบเปรี้ยวก็ทิ้งไว้ข้างนอกก่อนได้ แต่ที่ชอบเลยรสชาติเนี้ย ให้10เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแต่ถามว่า มันมีไส้กรอกที่อร่อยกว่านี้ไหมมีแต่ราคาแบบกิโลละ300กว่าบาทเลยที่กี้เคยกิน แต่อันเนี้ย ถ้าความอร่อยโดยทั่วไปกี้ให้ 8.5 แต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าราคานี้ดีมากจึ้งมาก กิโลหนึ่งอะ ชอบอย่างหนึ่งคือหนังเขาครับไม่แตก หนังกรอบ วุ้นเส้นดี มีทั้งขิงมีทั้งส้มผัก ร้อน พริกเม็กซิกันเผ็ดมาก อร่อย ไม่ใช่ว่าจะอร่อยทุกอย่างนะทุกคนมีบางอย่างอ่ะซื้อมา ไม่ได้ก็มี ไม่ใช่ไม่อร่อยหรอกมันไม่ถูกปากหรือไม่เราเคยกินที่มันแบบ อร่อยกว่านี้เยอะอย่างเงี้ย ช่วงนี้ชอบกินผักอันเนี้ยเขาเรียกอะไรทุกคนฟิลเล่ไหม รู้สึกจะเรียกฟิลเล่ หมูอาจจะไม่เยอะมากนะทุกคนแซมๆ ก็คือไส้กรอกวุ้นเส้นแหละเป็นหลัก สีเขาจะไม่ค่อยเข้มอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีหมูไหม คืออบยังไงอันนี้เข้ามาอบลมร้อน เขาก็ยังเป็นสีประมาณนี้อยู่ น่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ โอ้ ยังร้อนๆไม่รู้เห็นควันเปล่า แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์ว่า ก็ไม่ให้มันหายร้อนก่อนแล้วค่อยกิน จริงๆเป็นคนชอบกินของร้อนมากครับทุกคนมันอร่อย กินกับ ขิงดองหวานๆแล้วเข้ากันมาก อร่อยเลย วงเล็บว่าสำหรับคนไม่ชอบเปรี้ยวนะ ถ้าเปรี้ยว ต้องซื้อมาแล้วเอาแบบมาวางไว้นอกตู้เย็นเพราะว่าเหมือนที่เขาแพ็คมา มันไม่เปรี้ยวเลย มันจะเป็น feel แบบบางคนบอกว่ากี้ไปเห็นคอมเมนต์ เหมือนไส้อั่วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ารสชาติที่มันไม่เปรี้ยวมันจะเป็นความแบบไส้อั่ว แต่กี้กลับชอบแบบนี้ มันจะเป็น feel แบบกินกับข้าวก็ได้นะแต่ว่าถ้ามีวุ้นเส้นแบบนี้กี้ไม่ค่อยกินกับข้าวทุกคน นี่แป๊บเดียวกินไป3อันแล้วล่ะครับ อันนี้พริกชี้ฟ้าไม่เผ็ดเลย เดี๋ยวทิ้งรูปซองไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดใครอยากทานตาม เผลอไปอยู่ในกลุ่มรีวิวแม็คโครแล้วโอ้ตาย น้ำส้มหนึ่ง ปูเอยอะไรสักโอ้เยอะแยะไปหมดเลยทุกคน คือเขาขายให้กับคนทั่วประเทศมันก็ต้องมีคนชอบและไม่ชอบบ้างเป็นปกติแหละทุกคน แต่อันเนี้ยกี้ชอบมาก แต่มีหมูยอ พูดได้ ท้ายๆละเมา มีหมูยอกับไก่ยอมังกี้ซื้อมาแล้วบางคนก็อร่อยมาก โดยส่วนตัวกี้อาจจะเป็นคนให้คะแนนพวกหมูยอยากนิดนึงทุกคนเพราะว่า เราเป็นคนอุบลน่ะมันรู้ว่าหมูยอที่แบบอร่อยมากๆเนี่ยมันรสชาติต้องเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยพอเราไปกินเราก็จะ มันพอทานได้แหละแต่มันไม่ถึงกับอร่อยมากแต่อันเนี้ยกี้ว่าให้เลยนะทุกคนอันเนี้ย ซื้อตามได้ไม่ผิดหวัง ดีดีดีอ่ะเดี๋ยวขอไปนั่งทานในไลฟ์ต่อแบบ ชิลๆเพลินๆคุยกันสบายๆนะครับทุกคนวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ